หมอครับปีใหม่ของผมยังเหมือนเดิมหรือเปล่าครับคุณหมอะคะปีใหม่นี้หนูจะได้กลับไปกอดคุณปู่คุณย่าไหมคะปีนี้ของโชคลายนะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าความเสี่ยงสูงมากเลยในคนสูงอายุเด็กๆหนูๆอ,อาจจะพาโรคโควิดไปติดคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้นะครับหมอะคะ ามาหนูต้องอาบน้เลยหรือล่าคะก็แนะนําว่าควรจะรีบถอดเสื้อผ้าแล้วก็รีบอาบน้าเพราะว่าพวกนี้มันก็จะส่งเชื้อไปไว้ในบ้านเราได้ใกล้มีคนอยู่เยอะไม่ใส่หน้ากากอนามัยนี่ไหมคะไม่ได้นะครับปีนี้อันตรายนะครับหนูต้องใส่หน,น้ากากอนามัยนะครับมันมีโอกาสโรคเข้ามาใกล้ก็ได้อีกอยนหนึ่งก็คือเน้นล้างมือเนาะผมจะติดโควิดจับอะไรได้บ้างครับ โควิดเนี่ยก็จะอยู่ตามในอากาศแล้วก็อยู่ตามสิ่งของที่มันมีคนใช้งานหรือมีสารคัดหลังไปติดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปในที่ที่คนเยอะๆอากาศไม่ค่อยถ่ายเทนั่นก็จะมีโอกาสที่จะติดโควิดคุณหมอคะถ้าเราล้างมือบ่อยๆแล้วไม่ฉีดแอลโกอฮอล์ได้ไหมคะจริงๆแล้วทุกอย่างนะถ้าไม่ใช่ของของเราเนี่ยไม่ควรจับนะครับโดยเฉพาะของเล่นในห้างสมมินค้านะครับหากไปสัมผัสแล้วก็อาจจะใช้แอลกอฮอล์หรือล้างมือได้ แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะเราคงจะต้องอยู่แบบนี้ไปจนกว่าคนส่วนใหญ่จะมีภูมิต้านทานต่อต้อตานโควิดซึ่งนั่นก็คือเราได้วัคซีนเพื่อจะมาฉีดให้คนส่วนใหญ่ได้มีภูมิต้านทานค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องช่วยกันแคร์ดูแลก,กันแล้วก็อากาศอย่าตกนะคะ